สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเขื่อน จังหวัดยโสธรนะครับ พนมไพรยโสธรนี่นะครับ ดูน้ำแม่น้ำชีนะครับ ดูแม่น้ำชีเต็มเลยนะครับทุกคน ดูน้ำเยอะมาก ดูท้องฟ้าฝนตก ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ดูนะครับนี่เปิดทุกบานประตูเต็ม
อันนี้กรมป่าไม้อันนี้กรมประมงมาเด้อ
ดูนะครับ เขาเปิดเต็มเลยนะครับนี่ เปิดทุกบานเลย
โอ้น้ำแม่มาก
เปิดเต็มทุกบานเลยน้องพิมพ์ดู
รถแต่พี่พิมพ์มอไซค์พี่พิมพ์
ดูน้ำไหล
เพื่อนนี่เป็นหน้ามาบอกแง่ของเพื่อนนี่ล่ะไอ้เพื่อนเรียนเขาก็ต้องให้
ตรงนั้นจะมีคนยกมาหาปลายกสะดุ้ง
เป็นกลุ่มป่าไม้ไปยานรถเลยมันเป็นกลุ่มประมง
เขื่อนพนมไพรยโสธรนะครับดูน้ำเต็มตลิ่งเลยครับ วันนี้วันที่28กันยายนนะครับ ดู เวลาบ่ายโมง มี1 2 3 4 5 6มี8ประตูนะครับ ดู มี8ประตูนะครับดู น้ำไหลเต็ม
ไม่มาคืออะไรว่าฉันไม่ไปเดินหาชั่วโมงตัวสิ
น้ำไหลเต็มทุกบานเลยนะครับดู แม่น้ำชีนะครับ ตรงนี้น่าจะไหลไปอำเภอ คำเขื่อนแก้วนะครับ พามาดูบรรยากาศน้ำ ดูนะครับน้ำแรงมาก ตรงนี้จะเป็นทางรถข้ามไปอำเภอพนมไพรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นยโสธร ดูครับคนมาหาปลาฝั่งนู้น นี่นะครับ เขื่อนข้ามไปได้รถวิ่งได้นะครับ เปิดเต็มพิกัดเลยนะครับนี่ เปิดจนสุดนะครับ เรือมาหาปลา โอเคก็จะประมาณนี้นะครับวันที่28 28กันยายน โอเค โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ตอนนี้ยโสธรน้ำเต็มแล้วนะครับน้ำเต็มเขื่อนเลย